สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องฝน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่
ธนนี่อยู่นี่ธนกูล
นี่บริษัทธนากูล
มาทำอะไรครับ
วันนี้เราจะพาพนักงานของเราไปเที่ยว Dream World ก็คือย้อนวันวานเนาะ
จริงป่ะ
ใช
อ้าว่ ไปกันหมดแล้วอ่ะ
ไปกันหมดแล้ว
นี่คือเก็บของ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเขาไปยังไงเนาะอยู่ไปดูที่รถเนาะโอเคไปเจอกันเลยไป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 
ใช่ค่ะ โอเค ใช่ไปเล ย
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
น้องฝนตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่กันที่รถทัวร์เบอร์3
พาหนะที่จะพาเราไปดรีมเวิล่ด์
ใช่ ทุกคนใช ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราไปกันด้วยอะไรนะรถบัสเหรอ
รถบัสค่ะ ทั้งหมดจำนวน6คันเนาะ
อ๋อ 6 คันแต่ว่า ลอง เดี๋ยวเราไปดูที่นู่นเลยดีกว่าว่าไปยังไงกันนะ
แล้วก็บรรยากาศ
เอา บรรยากาศ
ใช่
ก่อนขึ้นแล้วเดี๋ยวไปเจอกันเลยเพราะว่าผมเองก็ต้องขึ้นไปบนรถนะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าดรีมเวิลด์เลยดีไหมครับ
ค่ะ
นะโอเคนะ
โอเคค่ะ ไปกันเลย
โอเคครับไปเลยไปเลย
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
นี่เราก็มาอยู่บนรถแล้ว
โอ้โอ้โอ้
คันที่
ที่เป็น คันที่3ที่จะพาพวกเราชาวธนกูลไปพบกับความสนุกอีกครั้งหนึ่งที่ดรีมเวิลด์ครั้งที่
3 ใช่ สองสามค่ะ
3 แล้ว 3แล้วครับเรามาดูว่าเป็นใครเป็นใครบ้างดีกว่ารถคันนี้เนาะครับที่ใครเอ่ยใครเอ่ยครับดูดิ
ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อบุ๋มค่ะ
ค่ะ มาเป็นปีแรกหรือเปล่าคะ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลยนะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากๆเลย
ตื่นเต้นมากๆเลย
ดูหน้าตื่นเต้นมากเลย
โอเค
หน้าซีด หน้าซีดหรือแป้งเยอะ
แป้ง
น้องบุ๋มนะฝ่ายเวลาบุคคล
ค่ะ ฝ่ายบุคคลค่ะ
เอามาตรงไหนตรงไหนอีกนี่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 ใครอะ
สวัสดีค่ะ พี่เลยค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
ทำไมพี่ยุ้ยผมสั้น
พี่ยุ้ยค่ะ
พี่ยุ้
พี่ยุ้ยนะคะ
ยมาเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วครับ
ปีที่หนึ่งค่ะ
ปีที่1เหรอครับคือเขาเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ครับผมก็ไม่เข้าใจเขาครับพี่ยุ้ยก็อยู่บนรถเบอร์3ด้วยข้างหลังผมใครโอ้โห
ค่ะ
พร้อมที่จะไปตื่นเต้นกับเราหรือยังคะ
พร้อมมาก
พอมา
พร้อมมากค่ะ
ดูหน้าตาเลื่อนลอยหน่อยจูนหน่อยจูนหน่อยแบตจะหมดฝั่งนี้ดีกว่าอ้าวนี่พี่เต่าก็อยู่
เต่า ได้ไหมคะ
พี่เต่ามาเป็นปีที่3แล้วมาทุกปีเลยเพราะว่าถ้าพี่เต่าไม่มาเราก็จะไม่ได้มากัน
ครับ
วันนี้คิดว่าจะเล่นเครื่องเล่นได้ครบทุกชนิดเลยหรือเปล่าคะ
ก็ครบครับ
ครบค่ะเพื่อเอารางวัลใช่ไหมพี่
เดี๋ยวได้ข่าวครั้งที่2มีอ้วกเครื่องหนึ่งไหมอ่ะพี่
เฮ้ย เฮ้ย มีหลักฐานเปล่า อย่ามากล่าวหานะ
เดี๋ยวเราไปดูรูปเดี๋ยวไปดูรูปฝั่งนี้ก็เป็นลูกตัวแทนช่างเหล็กนะครับอนาคตเดี๋ยวเราจะให้มาออกเหล็กนี่ลูกพี่อู๊ดลูกพี่อู๊ดนะไปต่อเอ้านี่ใครเด็กน้อยเราให้ลูกๆบุตรหลานบริ นักกูลก็มาด้วยก็ได้ใช่ไหม
ใช่
ลูกใครคะพ่อที่ไหนครับ อ๋อนี่เก่งมากครับ
พี่ เราสวยของเราประจำรถคันที่3นะคะ
ทีเด็ด มหาลัยเขาต้องมีดาวและเดือน
ใช่
บริษัทเราก็มี
อะไร
อยู่
เรามีไส้เดือนไม่ใช่
ดาว เดือน
เรามีเดือน
เดี๋ยวทาครีมก่อนทาครีมก่อน
เดี๋ยวครับ ขอทาครีมก่อน
อ๋อ คือสวย อันนี้คือความเตรียมพร้อมในการที่จะไปปะทะกับแดดในสวนสนุกดรีมเวิลด์ของเรานะคะ
ชื่อ นี่ครับเป็นการเตรียมพร้อม
ใช่ใช่
นะครับชื่ออะไรแนะนำ
อัมกับ
ชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อยเร็ว
ตัวเลยแนะนำตัวเลยครับ
ชื่อมาริโอมาเลอร์
มาริโอเมาเลอร์ เดี๋ยวได้เมาแน่นอน
แน่นอนแน่นอนโดนไวกิ้งเข้าไปรับประกันนี่ข้างๆนี่หน้าตาดีนะ
ใช่
หน้าตาดีคืออะไรครับ
ชื่ออะไรครับหน้าตาดีไงเป็นคนหน้าตาดี
ชื่ออะไรคะ
ชื่อ ชื่ออะไรดีอะพี่
ชื่อปาล์ม
ชื่อปาล์ม
เป็นวิศวกรลิฟต์บางคนอาจจะไม่รู้จักอันนี้วันนี้เดี๋ยวผมเปิดตัวเลยเป็น
อันนี้ อันนี้วิศวกร
คบกันมานานหรือยังครับ
อันนี้วิศวกรนี่แฟนวิศวกร
เปิดตัววันนี้เลย
ตัววันนี้ค่ะ
เปิดตัวเลย
น้องหนุ่มอยู่บัญชี
ก็ไหนๆก็ได้มาเที่ยวแล้วก็ได้เปิดตัวพร้อมกันเร็วๆนี้จะมีข่าวดีใช่ไหมคะ
ก็อย่าลืมแจก
แจกอะไรนะซองครับซอง
ซองแล้วกันนะครับ ด็อกเตอร์เอาด็อกเตอร์หน่อยคนนี้พี่เตือน
มี สู้ไหมคะสู้ไหมคะเดี๋ยวจะไปพบกับเครื่องเล่นสู้ไหมคะ
สู้อยู่ครับ
สู้
ไม่มี
ทำนิ้วด้วยทำนิ้วด้วย
ทำนี้สู้ๆ
ขอเสียงข้างหลังหน่อยละกันเนาะ
เอาขอเสียงหลังหน่อยเอ้า
เอ๊ะนะพร้อมไหม้นะ
เอ ชี้มือหน่อยชี้มือหน่อยชี้มือหน่อยนี่
ข้างหลังอันนี้พร้อมมากๆ
พร้อมมากนี่จะถึงดรีมเวิลด์แล้วยังตอบคำถามไม่หมดเลย ยังตอบคำถามไม่หมดเลย
มันตอบไม่ได้ครับมันสั่น
มันสั่นอ๋อ
ได้อันนี้จะเล่นเครื่องเล่นครบทุกชนิดเลยหรือเปล่าคะ
อุ้ย น่าจะหมดเอาละเอาทีนี้ ตอนนี้เรามาถึงแล้วดรีมเวิลด์เดี๋ยวเราขอ่ตัดกลับไปด้านหน้าเลยหน้าดรีมเวิลด์เลยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันด้านหน้าครับ
ใช
ความน่ารักของเธอน้ำมันเด้งโดด ออร่าเธอฟุ้งกระจายไปไกลหลายโยชน์พอเธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ดคิวปิดยิงใจได้แม่นโคตรอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่ กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม จะได้กล้าพูดว่า I love you เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตี 2เธอแฟนไม่มีถ้าอยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไปแล้วนัดกันให้ดีแฟนเผลออีกทีจะรีบโทรมาให้จีบ ความโสดประมาณกระปิบกระปายกระปิบกระปายกระปิบกระปายปายโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะ200โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาจอยย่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 อยโอ้ยเซ็งเด่นเจอตัวแม่เต็มเต็ม เจ็บอกซ้ายเลยลงมาตอมลูกมากถูกคนสวยไม่โยนความหวังให้ยากพอตี 2เวลาความโสดเธอก็หมดแล้วอยากคิดจะต่อเวลาให้ยากอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม จะได้กล้าพูดว่า I love you เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มา
นะคะเราก็ทยอยเข้ามา สู่สวนสนุกดรีมเวิลด์แล้วนะคะตอนนี้พนักงานของเราทุกคนก็เดินทางเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเก็บตกภาพในวันนี้นะคะ ว่าใครไปทำอะไรที่ไหนยังไงบ้างนะคะ ที่สำคัญเลย ใครที่เจอเราสองคนเนาะเราจะ
ใคร เราจะถ่ายรูป
ใช่เราจะถ่ายรูปแล้วก็เข้าไปเก็บภาพบรรยากาศนะคะ
อยู่ในเฟรม
แล้วก็สัมภาษณ์กันว่ากิจกรรมที่เล่นเครื่องเล่นวันนี้รู้สึก สนุก
สนุกไหม
หรือเสียวหรืออะไรยังไงไหมนะคะ
เสี่ยวไหม
ใช่เดี๋ยว
เดี๋ยวตามผมไปดูตรงนู้นกัน
ค่ะเดี๋ยวตามเลยค่ะ
ความโสดประมาณกระปิบกระปายกระปิบกระปายกระปิบกระปายปายโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะ200โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาจอยย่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 อยโอ้ยเซ็งเดินเจอตัวแม่เต็มเต็ม
มีโปรโมชั่นดีๆ ความโสดแบบเนี้ยไม่มีมาบ่อยบ่อยไม่ได้มาเช็คเรตติ้งยืนยันจริงๆ
ทุกคืนอ่ะ
ไม่ได้มาอ่อยอยากขออีเมล
อ๋อเหรอ
WhatsApp ไลน์หรือ WeChat ขอร้อยให้ร้อยบอกเลยนะจุดนี้รีบจีบเลยพี่ความโสดหนูมีน้อย
เป็นพันแล้วมั้งเนี่ย
พูดเลยอย่าหยอดนะคะ เดี๋ยวยอม พูดอะไรออกไปอ่ะ
ความโสดประมาณกระปิบกระปายกระปิบกระปายกระปิบกระปายปายโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยไม่กิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะ
น่ารักอ่ะ สวยอ่ะ
200 โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 
น่ากินป้า
ความโสดประมาณกระปิบกระปายกระปิบกระปายกระปิบกระปายปายโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยไม่กิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะ200 โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ้ยเซ็งเดินเจอตัวแม่เต็มเต็ม
ไลน์มานะ โอ้ย 300 นู่น รักทุกคน
โอ้ คนหล่อเซ็ง
ดีดี
กลับบ้านฟังกดไหลย้อนดีกว่า
อย่าคิดมากดิ หล่ออ่ะ น่ารักเวอร์ คืนนี้โทรมานะ อุ๊ย แฟนมาแล้ว แค่นี้นะ บ๊ายบายมั่วมั่ว
ไอ้นี่มันเพลงอะไร บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน และก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา บางคนเขาก็เรียกเลเก้ บางคนเขาก็เรียกสกา กระโดดฉีกแข้งฉีกขา เขาเรียกสกา หรือว่าเลเก้ บางคนทำไมตั้งใส่หมวก ใส่แล้วมันดูดีตรงไหน บางคนหน้าตาก็ไม่ให้ แต่ว่าใส่ไว้แล้วให้มันดูสกา เพื่อนผมเขาก็ถักเดดร็อก มีคนเขาบอกว่ามันเท่นักหนา นั่นมันไม่พอแถมมันยังกลัวภรรยา มันบอกว่ารัสต้ากูกลัวภรรยากันทุกคน ไอ้ผมนั้นมันก็เริ่มสับสน เป็นความคิดชอบคนของคนที่ไม่เข้าใจ ตกลงพวกผมนั้นเล่นอะไรครับ ตกลงพวกผมนั้นเล่นอะไร เลเก้ใช่ไหม หรือว่าสกา เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามา บางคนก็เรียกเลเก้บางคนก็เรียกสกากาโดชีแกงชีขาเขาเรียกสกาหรือว่าเรเก้เฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามา บางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกากาโดชีแกงชีขาเขาเรียกสกาหรือว่าเรเก้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงคะวันนี้บริษัทได้จัดกิจกรรม
สนุกมากเลยค่ะตื่นเต้นค่ะ
สนุกมากค่ะ ตื่นเต้นค่ะ
ค่ะตัวแทน
ก็จะให้อยากให้มีกิจกรรมต่อไปค่ะ แล้วก็พาออกมาเป็นนอกสถานที่อย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ
คุณเฮีย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณขอบคุณนะคะ
ขอบคุณผู้บริหารทุกท่านค่ะที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ค่ะ อยากให้มีทุกปีเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยังไงบ้างไปเล่นกิจกรรมอะไรมาบ้างคะตอนนี้
ก็ ไม่ค่อยได้เล่นอะไรครับกลัว
กลัวจริงหรือเปล่า
เออ จริง
แล้วไปเล่นอะไรมาบ้างยกตัวอย่างหน่อยเร็ว
เล่นรถไฟเหาะเล่นไวกิ้ง
อ๋อสนุกไหมคะ นี่ขนาด
ก็
ดีครับ
กลัวนะเนี่ยยังไปเล่นไวกิ้งอ่ะเดี๋ยวขออีกคนนึงมาเลยค่ะ
ดูดิดู
ไปเล่นอะไรมาแล้วมั้งคะ
โป๊ขนาดนี้
นี่กางเกงขาดเลย
คือก็มันดีครับมันดี
มันใช่ไหม
เขาถามว่าสนุกไหม
ใช่ใช่
สนุกไหมสนุกเนาะ
มามันมาเมินอะไร
ทั้งสนุกทั้งมันน่ะ
กลัวไหมคะกลัวไหมคะ
ได้เสียวได้เสียว
ได้เสียวนะคะ
ได้เสียว
จะมาอีกไหม
ก็ถ้าเฮียจัดให้ก็มาอีกครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์นิดนึง
ครับผม ครับครับ
ไปเล่นอะไรมาแล้วบ้างคะ
โอ้ใกล้จะหมดแล้ว
ใกล้จะหมดแล้วสนุกไหมคะ
อายุเหรอ อายุเหลือเยอะอยู่อายุแต่เครื่องเล่นหนุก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 ครับหนุกหนุก
อายุ สนุกนะคะแล้วถ้ามีจัดกิจกรรมมาอีกไหมคะ
มาที่โอ้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้
มา สู้ๆหน่อยเร็ว สู้ๆโอเคขอบคุณมากมากค่ะค่ะเดี๋ยวมาทางนี้เลยค่ะมาสัมภาษณ์คนพิเศษอีกท่านหนึ่งนะคะของบริษัทธนากูลดูว่าความรู้สึกของท่านจะเป็นไง ตามมาเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่สกล
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้พี่สกลเดินทางมาวันนี้มากับใครคะ
มากับหลานๆครับ
อ๋อมากับหลานๆนะคะเป็นยังไงคะวันนี้พี่สกลได้เล่นเครื่องเล่นในสวนสนุกดรีมเวิลด์หรือยัง
ครับก็ดีครับเราสวนสนุกมัน เราก็มาสนุกกันครับ
ใช่
หลานๆก็ชอบครับ
เล่นอะไรไปบ้างแล้วคะ
ก็บ้านผีก็ไปมาแล้ว
ค่ะ
ไอ้ที่เปียกน้ำก็เปียกแล้วฮะหลายอย่างฮะทำสนุกดีฮะ
หลายอย่าง ค่ะสนุกสนุกใช่ไหมคะเดี๋ยว โอกาสหน้าบริษัทจะมีการจัดกิจกรรมอย่างนี้ให้พนักงานอีกไหมคะ
ครับมีเรื่อยๆครับ
มีเรื่อยๆนะคะอยากจะฝากอะไรถึงชาว TANAKUL นะคะที่วันนี้มาเล่น เครื่องเล่นในสวนสนุกดรีมเวิลด์บ้าง
เพราะวันนี้เรามาสนุกกันให้เต็มที่นะครับเรื่องงานวันนี้ไม่ต้องพูดถึงวันนี้เรามาสนุกกันครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้หรือบ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาเขาอยากเจอ โอ้ยสักนิดสักนิดหากยังคิดจะซึ้งกันโอ้ยยิ่งคิดยิ่งหวั่นว่าเธอจะหายไปรู้ไว้นะเธอนะว่ามีคนที่เหงาใจเดี๋ยวจะคิดไปไกลว่าเธอไม่รักกันอยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกินอยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้หรือบ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาเขาอยากเจอ
ตอนนี้เรามาเที่ยวกันสนุกสุดเหวี่ยงแล้วตอนนี้กี่โมง 4:30แล้ว เที่ยวทั้งวันเล่นทั้งวันแล้ววันนี้ผมอยู่บนรถคันเบอร์6นะครับซึ่ง เป็นรถที่บรรทุกพนักงานของเราเรียกว่าพนักงานระดับฝีมือเลยจากประเทศเพื่อนบ้านแรงงานพม่าทั้งนั้นเลยไหนใครเป็นเมียนมายกมือหน่อยเมียนมายกมือ อันนี้ นี่เดี๋ยวถามความรู้สึกก็เขาบอกว่า ดีอะไรนะสนุกให้ทำอย่างนี้ กู๊ดให้ทำอย่างนี้ถ้าไม่กู๊ดทำอย่างนี้เอาไหมกู๊ดออกรู้ไหม กู๊ด นี่ด้วยนี่ด้วยมาม่าป่ะ กู๊ดกู๊ดออกกู๊ดกู๊ด พี่บอย นี่ล่ามเดี๋ยวก่อนถามเพื่อนหน่อยใครเคยเล่นเครื่องเล่นแบบนี้มาแล้วบ้าง
ဒီလိုမျိုးဘသူလို့လာဘူးလဲပေါ့သူပြောတာ
ไม่เคยเหรอ
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีไม่มีก็ไม่ต้องยก ไม่มีไม่ต้องยก หลายกาดมากคนนี้ เดี๋ยวเราจะพาเขาและพนักงานของเราทั้งหมดวันนี้ไปต่อที่ร้านเป๋าตุงกุ้งกระทะครับวันนี้ เช้าฟรี เที่ยงฟรีเย็นก็ฟรีนะเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ร้านกุ้งกระทะต่อ
จากเป็นคนที่เคยเฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โว้โว้ จบมานานเจ็บเคยรักใคร เจอมาจากไปฉันเคยกลัว อยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป โว้โว้ เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งเจอเธอดู การลองคบแก่เซ็ง ใจจะทำเพราะรัก
คือ วันนี้อยากจะบอกว่าเป็นวันสำคัญอยู่เหมือนกันวันหนึ่งนะครับ เป็นวันคล้ายวันเกิดเพื่อนสมาชิกของเราหนึ่งคนนะครับ ใครชื่อพี่ติ๊กครับพี่ติ๊กอยู่ไหมครับพี่ติ๊ก Happy birthday to you Happy birthday to you ปากปากเอาเร็วหน่อย Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอเค Happy birthday เอ้าต่อไปสลา พรให้ประสบความสำเร็จนะครับขอ โอเคครับขอบคุณครับพี่ยศสุขมากๆกับวันเกิด
ไม่งั้นเรา
นี้ดีกว่ามาเล่นเกมกับผมนะ
ไป
มีใครเกิดเดือนนี้ยกมือหน่อยครับ มิถุนายน โอ้โหเยอะมากเลย
เอาไปงั้นเดี๋ยวค่อยกิน
เดี๋ยวค่อยกินครับใคร
เดี๋ยวค่อยกินพี่หนิงเดี๋ยวค่อยกิน
คุณหนิงครับคุณหนิงบุคคลด้วยนะครับเชิญครับใช่ป่ะ อ้าวคนที่เกิดเดือนนี้นี่ด้วยเหรอ เอาละครับว่าเราจะมาลุ้นรางวัลบ้านพร้อมหนี้สินนะครับ เห็นกำลังดูบอลกันอยู่ เชียร์บอลกันเยอะแยะเลยวันนี้ยูโรเปิดเมื่อวานใช่ไหม บอกประเทศที่อยู่ในยุโรปผมจี้ไมค์ไปที่ใครนะ
แล้วก็
ใครตอบได้ยกมือเลย
ยื่นไปที่ใคร
หยุด
1 2 3ใครตอบไม่ได้
หยุดที่ใครคนที่เหลือตอบไม่ได้คนนั้นชนะ
ค่ะ
อังกฤษ1 2 3ประเทศอะไรครับ
โปรตุเกส
โปรตุเกสถูกหนึ่ง
รัสเซียครับ
รัสเซียถูก
ตอบซ้ำกับเพื่อน
สเปนครับ
สเปนถูก ยกมืออิตาลีอิตาลีอยู่ที่ไหนวะ อ๋อยุโรป
สวีเดนค่ะ
สวีเดนสวีเดนถูก
เยอรมัน
เยอรมันเยอรมันถูกเอ้ยเดี๋ยวก่อนช่วยดูด้วยนะว่าซ้ำหรือเปล่านะผมงงนะเยอรมัน คนน้องว่า ตุรกี ใช่ โปแลนด์ใช่เอาแล้วยุโรปโปแลนด์มีใครอีกหนึ่ง
2
นอร์เวย์ถูกนอร์เวย์เอา หมู่เกาะฟาโล หมู่เกาะ มันเล่นสักพิธีกรงงเลย ฮะหมู่เกาะฟาโล มันเป็นประเทศไหมเนี่ย ฟาโลก่อนนะ หมดละหนึ่งสอง
โคลัมเบีย
โคลัมเบียไม่ใช่หนึ่งสองไปแล้วสามหมดเวลา หมู่เกาะ ฟาโลหมู่เกาะฟาโล โคลัมเบียไม่ใช่โคลัมเบียมันขายโคเคนอะไรวะ อ่ะผู้ชนะเดินมาข้างหน้าครับทีมงานครับขอรางวัลหน่อยครับขอรางวัลหน่อย
ถ่ายภาพไหมคะคุณ
ช่อง3ช่อง5ช่อง7ช่อง9แล้วก็ช่องแคบด้วยนะครับ ช่องเม็กมันเป็นเขมรไม่ใช่เด็ก
ทุกท่านนะคะ แล้วก็ทั้งบริษัท TANAKUL นะคะ
พนักงานทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมให้เกิดกิจกรรมดีๆในครั้งนี้นะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทีมงานจัดงาน ตัวพนักงาน แม้แต่ผู้บริหารใจดีของเราในวันนี้นะครับที่ก็มาร่วมงานกันเราด้วยครับก็ขอปิดงานจบงานนะวันนี้สวัสดีขอบคุณครับ ครับ ร้อยตกไม่อยากสลบอย่าตกดังเอสช่างไม้นะ ได้ข่าวว่าเมียน้องแก่ คลอดเมื่อไหร่ครับ 26ครับนี่อนาคตพ่อคนใหม่พ่อคน ตายคนนี้นิ้วเกือบขาดนะ มือนี้ ก็เขานิ้วเกือบขาดแล้วก็เลยพามาเที่ยว
สะดวกสบายสิ้นดี
อ่ะ
ขาดไปเพียงอย่างไม่
ด้วยเป้าสายยันรักเป้าน้อยๆใจรักเป้า เดี๋ยวนับหนึ่งสองสามให้เป็นมือกันนี้พร้อมกันนะพร้อมกันนะ นะ
เป็นเลย
one two three
เจ้าเจียวเงียบเหงาสิ้นดีโทเธอเดินมาและเดินผ่านไป